าม
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าขนมไทยในเซเว่นกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเลือกไปรีวิวห้าอย่างนะคะ อันแรกเราเป็นสาคูเปียกข้าวโพดค่ะ นี่เปียกปูนดอกไม้นะคะทุกคน เอ่ออันนี้จะเป็นข้าวโพดอ่อนกะทิสดนะคะ วุ้นเป็ดกะทิมะพร้าวค่ะ ชุดรวมขนมไทยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สาม
เรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างจะเป็นยังไงค่ะ
หนึ่ง
อ่ะอันนี้เป็นชุดชุดรวมขนมไทยนะครับ จะมีฝอยทองแล้วก็ ทองหยิบทองหยอด ลองเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะครับ เอ่อรสชาติก็หวานดีอร่อยอยู่ เต็มสิบผมให้ ให้เก้าครับ นะครับ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นสาคูข้าวโพดเปียกนะคะ เอ้ย เปียกข้าวโพด มาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เต็มสิบให้ ให้เก้าค่ะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นข้าวโพดมะพร้าวอ่อนกะทินะคะ ค่ะอันนี้นะคะ นี่ก็มีมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดนะคะอันนี้อร่อยมากไม่หวานเกินไปให้เก้าเต็มสิบค่ะ
ค่ะ เรามาชิมเปียกปูนดอกไม้กันนะคะ จะเป็นกลิ่นใบเตยหอมใบเตย นิดนึงมีงาด้วยงาขาว มาชิมเลยค่ะ อร่อย เนื้อเนียนนุ่มน้ำกะทิเข้มข้นอร่อยลงตัวให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ Thank you.
ตัวนี้ก็จะเป็นวุ้นเป็ดกะทิมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมกะทิและมะพร้าวน้ำหอมมากเลยค่ะ ให้สิบเต็มสิบค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ